สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปของแนวทางของฮานอยนะครับของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกห้า นะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนนะครับ สำหรับเด่นนอยมัดรวมเมื่อวานนะครับที่ผมให้ไว้นะครับคือเด่นหกและก็เจ็ดนะครับผมฟันไปที่หกนะครับ ผลนอยพิเศษนะครับสอง หนึ่ง หก หก สองนะครับก็เข้ามาที่หกบนหกล่างนะครับก็รับไปสองเด้งนะครับสำหรับนอยพิเศษนะครับ ต่อไปเป็นนอยปกตินะครับศูนย์ แปด ห้า สอง แปดนะครับในส่วนของนอยปกติถือว่าหลุดนะครับ นอย วี พี เจ็ด หก ห้า หนึ่ง หกนะครับก็เข้ามาที่ เข้ามาที่เจ็ดหลักร้อยนะครับแล้วก็หกบนหกล่างเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของนอย วี พี ก็รับไปสองเด้งนะครับ ก็สรุปสำหรับเด่นนอยมัดรวมนะครับก็ รับไปนอยพิเศษสองเด้งนะครับแล้วก็นอย วี พี สองเด้งรวมเป็นสี่เด้งนะครับถึงแม้นอยปกติจะหลุดนะครับ เข้าที่หกนอยพิเศษบนล่างแล้วก็หก นอย วี พี บนล่างนะครับก็รับไปสี่เด้งนะครับก็ยังดีก็ยังเดินดีต่อเนื่องนะครับสำหรับแนวทางของเด่นนอยมัดรวมนะครับ ก็เน้นย้ำเช่นเดิมนะครับเด่นนอยมัดรวมอ่ะ เน้นย้ำให้เพื่อนๆสมาชิกนำไปรูดเป็นสิบเก้าประตูนะครับทั้งสองตัวหรือตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับ จะรูดเฉพาะตัวฟันหรือจะชอบเจ็ด ก็ได้นะครับแต่ส่วนมากนะครับ ตามแนวทางตัวไหนฟันมีโอกาสมาได้มากกว่า ตัว ที่เป็นตัวรองนะครับ ก็อาจจะมา มีโอกาสมาได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนตัวรองก็จะมาได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะนำไปพิจารณานะครับ ต่อไปเป็นผลเด่นของนอยพิเศษนะครับผมให้เด่นมาที่ศูนย์และก็หนึ่งนะครับฟันไปที่หนึ่งนะครับผลนะครับสอง หนึ่ง หก หก สองนะครับก็เข้ามาที่หนึ่ง บนนะครับ ก็รับไปหนึ่งเด้งนะครับสำหรับสายรูดสิบเก้าประตูนะครับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัว ก็ถือว่าหลุดนะครับ ต่อไปเป็นผลนอยปกตินะครับผลนอยปกตินะครับผมให้เด่นไปที่สามและก็สี่นะครับ ผลนะครับศูนย์ แปด ห้า สอง แปดนะครับในส่วนของเด่นสองตัวก็ถือว่าหลุดนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับมาที่ห้าบนแล้วก็แปดบนล่างนะครับสำหรับเด่นสามตัวนะครับ ก็ถือว่ายังเดินดีนะครับสำหรับเด่นสามตัวนะครับ ต่อไปเป็นผลนอย วี พี นะครับผมให้เด่นไปที่เจ็ดแล้วก็แปดนะครับฟันไปที่เจ็ดนะครับผล ผลคือเจ็ด หก ห้า หนึ่ง หกนะครับ ก็เข้ามาที่เจ็ดหลักร้อยบนนะครับถ้าเข้าหลักร้อยผมถือว่าหลุดนะครับ เพราะผมเน้นย้ำให้นำไปรูดเป็นสิบเก้าประตูนะครับ ในส่วนของเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับมาที่ห้าหลักหน่วยบนนะครับแล้วก็หนึ่งล่างนะครับ ในส่วนของเด่นสามตัวนะครับก็มาเกือบ ก็มา มายังมาเหมือนเดิมนะครับ ทั้งนอยปกติแล้วก็นอย วี พี นะครับ ในส่วนของสามตัวนอย วี พี นะครับเกือบแตกสามตัวนะครับพลาดไปที่ หลักหน่วยนะครับ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันในผล ในแนวทางของวันนี้กันนะครับขอให้แนวทางเดินดีต่อเนื่องแล้วกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่ เด่นนอยมัดรวมนะครับ นอยมัดรวมนะครับ เด่นนอยมัดรวมผมให้เด่นไปที่สามและก็หกนะครับผมฟันไปให้ที่สามนะครับก็เช่นเดิมนะครับเด่นน้อยมัดรวมมีโอกาสมาได้ทั้งนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็นอย วี พี นะครับ เน้นย้ำให้นำไปรูดเป็นสิบเก้าประตูนะครับ ต่อไปเป็นเด่นของ นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษนะครับผมให้เด่นไปที่สี่แล้วก็ห้านะครับผมฟันไปให้ที่ห้านะครับ ชุดคู่สี่นะครับก็จะได้ที่สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปดแล้วก็สี่ เก้านะครับ ชุดคู่ห้านะครับก็จะได้ที่ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปดแล้วก็ห้า เก้านะครับ ชุดสามตัวนะครับ ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ห้า หกแล้วก็สี่ ห้า เก้านะครับ ในส่วนของเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ ก็ คำนวณได้ที่หก สองและก็เก้านะครับชุดสามตัวผมฟันไปให้ที่ศูนย์ ห้า เก้านะครับ สองตัวฟันให้ไปที่ห้า หกและก็ ห้า เก้านะครับ ในส่วนของแนวทางของนอยพิเศษนะครับ ต่อไปนะครับเป็นแนวทางของนอยปกตินะครับ แนวทางของนอยปกตินะครับที่ผมคำนวณได้นะครับคำนวณได้ เด่นแปดและก็เก้านะครับฟันไปให้ที่เก้านะครับ ชุดคู่แปดนะครับก็จะได้ที่แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ดแล้วก็แปด แปดนะครับชุดคู่เก้าก็ได้เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ดแล้วก็เก้า แปดนะครับ แล้วก็ชุด สามตัวนะครับได้ที่หก เก้า แปดนะครับแล้วก็เจ็ด เก้า ห้านะครับ แล้วก็ศูนย์ เก้า แปดนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับผมคำนวณได้ที่ห้า แปด หนึ่งนะครับ ชุดสองตัวนะครับฟันไปให้ที่เก้า ห้านะครับ แล้วก็เก้า แปดนะครับสำหรับนอยปกติชุดสามตัวฟันไปให้ที่เจ็ด เก้า ห้านะครับ ในส่วนของ เด่นสองตัวนะครับแปดกับเก้านะครับชนกันที่แปดเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับสำหรับเด่นนอยปกตินะครับ ต่อไปนะครับเป็นเด่นนอย วี พี นะครับสำหรับนอย วี พี นะครับในส่วนตัวเด่นนะครับผมให้เด่นไปที่หกและก็เจ็ดนะครับฟันไปที่เจ็ดนะครับ ชุดคู่หกนะครับก็จะได้ที่หก สอง หก สาม หก สี่ แล้วก็หก ห้านะครับ ชุดคู่เจ็ดนะครับก็จะได้ที่เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ แล้วก็เจ็ด ห้านะครับ ชุดสามตัวนะครับให้ไปที่ห้า เจ็ด สอง หก เจ็ด ห้า แล้วก็เก้า เจ็ด สองนะครับ เด่นสามตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับผมคำนวณได้ที่หก เก้า แล้วก็สองนะครับ ชุดสองตัวนะครับฟันไปให้ที่เก้า อ่า เจ็ด สองนะครับและก็เจ็ด ห้านะครับ สำหรับ ชุดสองตัวของนอย วี พี นะครับแล้วก็สามตัวฟันไปให้ที่ห้า เจ็ด สอง และก็เก้า เจ็ด สองนะครับ ในส่วนของเด่นสองตัวนะครับหกกับเจ็ดนะครับก็ชนกันที่หกกับเด่นสามตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ หวังว่าวันนี้นะครับแนวทางจะเดินดีต่อเนื่องนะครับยังไงก็ ขอให้แนวทางเดินกันต่อแล้วกันนะครับ ก็ครบถ้วนเช่นเดิมนะครับสำหรับแนวทางของฮานอยวันนี้นะครับ ก็เน้นย้ำกับเพื่อนๆสมาชิกเช่นเดิมนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนนำไปใช้นะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับถ้าถูกใจ ในแนวทางของทางช่องเรานะครับยังไงฝากกดถูกใจกดติดตามทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆที่ทางช่องเราลงไว้ให้นะครับในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับเฮงๆรวยๆกันในวันนี้นะครับแล้วก็ในทุกวันเช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ